อันนี้ก็เป็นขนมปังปิ้งถ่านแบบโบราณด้วย ขายยังไงครับขนมปัง อันละห้าบาท เอาสี่แผ่นนะ จากอุดหนุนกระเพาะปลามาอุดหนุนขนมปังต่อ <laughs> นี่ครับขนมปังเนย น้ำตาล ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะเป็นเตาถ่านนะ แผ่นละห้าบาทครับทุกคน นี่เช้าๆผมได้กาแฟแล้วนะ เดี๋ยวไปกินกับกาแฟครับ ครับตลาดวัดไซเนี่ยตอนเช้าแบบ คึกคักมากนะครับ ก็ยังมี feel แบบความเป็นแบบตลาดโบราณอยู่ มี feel แบบความเป็นแบบดั้งเดิมนะ เป็นตลาดประจำอำเภออะไรแบบเนี้ย ยังไงก็คือ เหมาะกับการมาเที่ยวนะ มาหาอะไรกินตอนช่วงเช้านะ ใครอยู่ใกล้ๆย่านจอมทอง ฝั่งธน อ่า พระรามสองอะไรแบบนี้ครับ นะ แวะมาได้นะ เขาใช้เตาถ่าน อบด้วยความร้อนนะ หอมมากตอนนี้ทุกคน แม่ค้าขายทุกอย่างเลยขายกระเพาะปลามาขายขนมปังต่อ
วันนี้ไม่มีคนช่วยค่ะ
อ๋อ ไม่มีคนช่วยก็เลยลุยเดี่ยวเลย
ใช่ ก็เลยอยู่คนเดียวเลย
โอ้โห จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย ขายเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ดูครับ นี่คือแบบโบราณโบราณเลยนะ หอมมากทุกคน แผ่นห้าบาทนะ นี่คิดถึงสมัยเด็กเลย ราคาก็แบบเหมือนตอนเด็กเลย ตอนเด็กๆนี่เขาจะหั่นครึ่งนะ ขายแผ่นนึงแบบคู่ละสองบาทอะไรแบบเนี้ย น่าเห็นไหมเนี่ยเขาทำแบบนี้เลย เขาจะขายแบบ เนี่ยสองบาทอะไรแบบเนี้ย โอ้โห ดู
ขอบคุณนะคะ
จุกๆเลย ยี่สิบบาททุกคน ยอดครับ